อดีตแฟนไมเคิล พูพาร์ตเผยความจริงอีกมุม ปัดเป็นต้นเหตุทำคิดสั้น ล่าสุดคุณแพรอดีตแฟนของไมเคิล พูพาร์ตที่คบหากันมากว่า ยี่สิบ ปี ก่อนเลิกลากันได้เปิดใจว่าอารมณ์ของพี่ไมเคิลช่วงหลังๆ มักจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ตนบอกให้กลับไปหาแม่เพื่อรักษาที่กรุงเทพ เพราะก่อนหน้านี้ สาม ปี ก็เคยทะเลาะกันบ่อย ลูกสาวของตนก็อยู่ในเหตุการณ์เสมอ ตอนแรกคิดว่าอาการป่วยของไมเคิลจะหายใน สอง ปี แต่ก็ยังไม่หายเขาไปรักษาตัวอยู่กับแม่ของเขาได้ไม่นาน ก็แอบกลับมาที่เชียงใหม่ เป็นแบบนี้อยู่สามรอบ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเขา ก็เคยบ่นว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ อยากฆ่าตัวตาย ตนก็สงสัยว่าอยู่ด้วยกันปกติ แต่จู่ๆมาคิดแบบนี้ โดยไมเคิลเป็นคนบอกเลิกคุณแพร นับเวลาวันบอกเลิกกันเป็นเวลา สี่ถึงห้า เดือนแล้ว แต่หลังๆไมเคิลขอกลับมาอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ทั้งนี้ครั้งล่าสุดที่ทำให้พวกตนเลิกกันจริงๆ ตนไม่อยากจะพูด เพราะอยากให้เกียรติผู้ที่เสียชีวิต เพราะไม่รู้ว่าอารมณ์นั้นเขาคิดอะไรอยู่ แต่ในเมื่อเขาขอเลิกตนก็ออกมา แต่วันที่ออกมาจากกัน เขาก็โทรศัพท์มาหาตนเสมอ ตนก็จะรับสายบ้าง เพราะต้องทำงาน แต่หลังๆมานี้เขามักจะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ตนก็คุยกับเขา เพราะเขาบอกว่าอยากได้กำลังใจ แต่หากจะขนของย้ายมาอยู่ด้วยกัน ตนก็ไม่กลับไปแล้ว เพราะเลิกกันแล้ว อีกหนึ่งเหตุผลที่กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ตอนนี้ตนทำงานและทำบริษัท รวมถึงจะต้องดูลูก ไหนจะเรื่องขนของย้ายไปมาอีก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายคนคิดว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่ไมเคิลคิดสั้น ตนอยากจะบอกสังคมว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจปลิดชีพ เขาพยายามจะโทรมาลา โดยได้โทรหาป้าเพื่อบอกให้ป้ามาบอกต่อ เพราะเราไม่ได้รับโทรศัพท์เขาเลย คำพูดที่เขาลาคือ หากเขาเป็นอะไรไป ให้ทำบุญให้เขาด้วย เราก็ตอบไปว่าอย่าทำแบบนั้นนะ อีกไม่กี่วันเรากับลูกก็จะกลับกรุงเทพแล้ว และจะไปหาในฐานะพี่น้อง และก่อนวันที่เขาจะเสียชีวิตเย็นวันที่ สิบห้า มกราคม เขาก็โทรมาคุยกันจนถึงประมาณสี่ทุ่ม เขาก็อาละวาดขึ้น ต่อจากนั้นเขาก็ส่งคลิปเสียงมาเป็นสิบเสียง จนถึงห้าทุ่ม ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายที่เขาส่งมา ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ